อย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือที่หลากลงมานี่แหละ เนื่องจากว่ามวลน้ำก็ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับ ดังนั้นเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำออก ตอนนี้อยู่ที่กว่า 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แน่นอนพอระบายออกมามันก็เลยทำให้น้ำเข้าท่วมในพื้นที่ต่ำที่อำเภอเสนา บางบาน แล้วก็ผักไห่ แต่ตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่า
น้ำก็จะมาปริ่มตลิ่ง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ประมาณได้เศษ
สถานการณ์น้ำที่ผ่านจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเริ่มจะลดลง
แต่เพื่อป้องกัน
การระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเช้านี้ก็เลยลดลงจากเมื่อวาน ก็คาดว่าน้ำในเขตเฝ้าระวัง 5 หมู่บ้านในอำเภอเสนาและผักไห่แนวโน้มเริ่มทรงตัวละ แล้วก็จะเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เบื้องต้นก็เตรียมการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบไว้แล้วครับ
เบื้องต้นก็คือหนึ่งเรื่องความเป็นอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้รับรายงานจากท่านนายอำเภอผักไห่เนี่ยได้มีการนำเอาถุงยางชีพ นะครับไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแต่อย่างที่สองเลยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เดินทางสัญจรยากเนี่ยนะครับก็จะไปทำสะพานทำทางเดินลำลองให้หรืออำนวยความสะดวกเรื่องรถราอาจจะต้องมีรถทหารยกสูงนะครับเพื่อขนย้ายผู้คน ให้เดินทางแต่ว่าโดยปกติแล้วก็ทราบว่าพี่น้องประชาชนก็คุ้นเคยกับสภาพแบบนี้มานะครับเขาก็มีการเตรียมตัวเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ผมไปที่เสนานะครับก็ได้ทราบจากท่านนายอำเภอจากท่านนายกอบตว่า พี่น้องประชาชนได้เริ่มเอาเรือนะครับทุกเรือ ทุกบ้านนะครับจะมีเรืออย่างน้อย2ลำนะครับ1 ถึง 2 ลำเขาเริ่มเอามาชันยาเรือกันเรียบร้อยนะครับเพื่อเตรียมการรับมือซึ่งเป็นวิถีชีวิตโดยปกติแต่จุดที่ทางราชการจะดูคือว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มกระทบต่อความเป็นอยู่ต่อการเดินทางทางราชการจะเข้าไปช่วยครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยท่านผู้ว่าก็บอกนะครับว่าเพื่อความไม่ประมาทคือถ้าหากว่ามันมีฝนตกลงมาเพิ่มอีกเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องระบายน้ำเพิ่มอีก ซึ่งอาจจะไปถึง 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ แล้วที่น่าเป็นห่วงก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยโบราณสถานเยอะนะครับ กลัวว่าจะไปส่งผลต่อโบราณสถานชั้นนอก อย่างเช่นวัดชัยวัฒนาราม หมู่บ้านโปรตุเกสและยังมีอีกหลายแห่งเลย ก็ต้องเร่งป้องกันความเสียหายเอาไว้ก่อน จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือกำลังพลทหารจากมณฑลทหารบกที่ 18 มาช่วยกันตั้งแนวบังเกอร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามนี่แหละ ถึงแม้ว่าจริงๆ แล้วตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ต่ำกว่าตลิ่ง1เมตร20เซนติเมตรแต่จากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เขาเลยต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพื่อความไม่ประมาทนี่แหละครับ
ค่ะ